ดีครับ
มื้อนี้ตัวน้องโตโน่เฮ็ดอิหยังเลิกเรียนมาแล้วมาเฮ็ดอิหยังอีพ่อเฮ็ดหยัง
พ่อเฮ็ด
พ่อสวัสดีครับ
น้ำมันเปลี่ยนสวัสดีค่ะこんにちは日本人です。
<laughs>
อ่ะอีพ่อ
อีพ่อกำลังเฮ็ดหยัง
今、アメリカの車をオイル交換しています。
อืม อืม
あーอังกฤษรถยนต์น้ำมันเปลี่ยนสำคัญจริงๆหนึ่งห้าพันห้าพันกิโลเมตรเปลี่ยนสายสำคัญจริงๆนะ
อืมห้าพันกิโลเมตรต้องเปลี่ยนน้ำมันหนึ่งครั้ง
อืม
เปลี่ยนเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
เอ้า
อ่ะ
ตอนเปลี่ยนเลยบ่ได้มาถ่ายโอ๊ย
โทโทไรกิโลเมตรเกียงเกียงだ
遅かった。
อืมเบิ่ง
โทไรกิโลเมตร
เบิ่งรอยเลาเปลี่ยนน้ำมันบันทึกการเปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนคักเปลี่ยนแหน่เปลี่ยนน้ำมันเบิ่งพู้นน่ะ <laughs> เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ
じゅうにまん
เปลี่ยนไปแล้วก็เขียนไว้วันที่วันที่
じゅうにまんキロやば。
今じゅうにまん、違う、じゅうにまんマイルだから
うん。
にじゅうまんキロ超えてます。
へえ。
じゅうにまん超えてます。
こう言ってる。
うん、
ユリスキルっていうこと？ユリスキル。
うん、ちょっとあれ書くもまた。
พากันเฮ็ดหยัง
じゅうにまんケアします。
อ๋อ
じゅうにまん。
もう
กิโลเหรอ
ポン。
จูนิมังกิโลเหรอ
違う、マイルだから、かけるいってんろく。だからにじゅうまんキロぐらい乗ってる。
นี่จุมังกิโลโคโนะ
そ
รถคันนี้
う。あ、あ、違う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 。じゅうにまん、マイル。キロメじゃなくて、マイルだから、
ไม่
マイル。
แสนสองหมื่นไมล์
マイル。
อ๋อ
あれだよ、あの、
เออไม่ว่ะเอโกเอโก
アメリ、アメリカの、そう、アメリカのマイル。っていうと、いかけるいってんろくなんだよ。そうするとにじゅうまんキロ。
นี่จูมังกิโล
キロメートル乗ってる、これ。にじゅうまん。
ไมล์จะได้มั่งกิโล
うん。にじゅうまんでしょ。
นี่จูมั่งก็สองหมื่นนี่จูนี่จูมั่งสองสองฮะ
にじゅうまんキロだから、สองせん、สองせんキロメートル。
นี่จูมั่งสองแสน สองแสนกิโล
あなたパスタタイムペニャンか。ルームか。
สองแสนกิโล
สองせんキロメートル。
อุปกรณ์ในการเปลี่ยนของเราพ่อใหญ่เราเปลี่ยนเอาเอง
多分シール
เบิ่งว่าเบิ่งเครื่องมือในการเฮ็ดรถของเรา อันนี้เครื่องมือในการเฮ็ดรถของพ่อใหญ่
あれ、あれにスティール、ネビ。
อืม อันนี้เครื่องเชื่อมของเรา <laughs> เชื่อมอลูมิเนียม
チェチェチェ
で、お父さん。
アルミニウムのスチールのステンレスทั้งหมดได้
อ๋อเทิงอลูมิเนียมสแตนเลส
それ取り、ずっと前から取り付けた。
เทิงเหล็ก
それでเนี่ยที่นี่แก๊ส
เชื่อม อ๋อแก๊ส
ที่นี่แก๊สでอลูมิเนียมมันเป็นยังไง
อ๋อ อันนี้อิหยังเครื่องมือ
เครื่องมือเนี่ยこれ看板だよ。看板。
อันนี้เครื่องมือในการอิหยัง
でこれね。
อ๋อ ในการซ่อม
これね。
ประแจรถ
でこれね。
มีประแจทุกเบอร์ เครื่องมือในการซ่อมรถ
これไฟฟ้า
เรามีความสามารถในการซ่อมรถนะ
ビス。
อันนี้น็อตต่างๆ บ่ได้เปิดร้านซ่อมเดะแต่ว่ามีความสามารถในการซ่อม
ねクルムインパクトのこ丸のこのこ洗いのこ。
อืม อืมอันนี้เครื่องมือ
のね、冷蔵庫にジュース入ってる。
อันนี้เป็นโรงงานที่เจ้าของเฮ็ดขึ้น
冷蔵庫ジュース入ってる。
โรงงานเวลาเราเฮ็ดมีงานมาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ เครื่องมือในการทำงาน พ่อใหญ่เลากอบประกอบอาชีพอิสระบ่ได้เป็นลูกน้องไผ หางานมาเฮ็ดเอง คันมีงานก็ดี คันบ่มีงานก็ อืม
これ前行ったらこれ取ってくれる？
え
前行ったら
え
これこれを
あ、
ここに置いてくれる？
อืมพากันเฮ็ดหยังบุบัดนี้
こっちもだよ。
わか
こっちのも。
あ。
เราเปลี่ยนน้ำมันรถแล้วแล้วเราสิเอารถลงจ้ะ โอ้
No! え、どれか。おりゃ。ちょっと待っててね。ある
วางดาบก่อนแม่ลูกทำงานน่ะวางดาบก่อนเด้อลูก
No! <laughs>
これあとこっちも。
わかる。
มันก็บ่ถนัดตั่วลูก
そしたら後ろ、お尻から入れるから。
わかる。いいから。
お尻から入れる。
อือ เฮ็ดโรงงานนี้เลาเป็นคนเฮ็ดเองหมดเลย เชื่อมเหล็กเชื่อมหยังเป็นคนประกอบเป็นคน หลังคาก็เฮ็ดเอง อิหยังก็เฮ็ดเองหมด บ่ว่าสิเป็นหน้าต่างบ่ว่าสิเป็นอิหยัง
お父さん、これ後ダメ。お父さんが歩いてら
น้องโตโน่เฮ็ดการบ้านแล้วเหรอเต็มมื้อนี้
うーん。
น้องโตโน่เฮ็ดการบ้านแล้วไป
No。
เอ้าคือโน่
ไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ
เออ
เป็นหยังคือบ่ทำ
うん。忙しい。
อิซุกาชิเป็นหยังคือบ่ว่าง
やることがいっぱい。
โอ้ มีแนวเฮ็ดหลาย
あ。
เฮ็ดอิหยังแหน่ อย่างเช่นย่างเล่น
うーん。
อีพ่อเอิ้นอิหยังพู้นน่ะ
え？あかん。あ、臭い。ね。
เหม็นน้ำมัน
そう。どれくらい？
พ่อใหญ่เลาเป็นคนดูแลรถดี รถคันนี้ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วบ่ ยี่สิบถึงสามสิบกว่าปี ประมาณนี้ แต่บ่ต่ำบ่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบหรอก
ハリセンボン。
อืม
パカパオ。
แต่เลาหั้นดูแลดี น้ำมันเครื่องข้างนอกอาจสิมีเก่าบ้าง แต่ว่าข้างในน้ำมันเครื่อง
ボ
เลาเปลี่ยนบ่ให้พลาดเลย
ド。
เครื่องยนต์นี่ดี <laughs> ร้องเพลงให้แม่ฟังแหน่ โอ้ stop
ชอบ
ร้องเพลงให้ฟังดู เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน เสียงไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้าว อย่าเพิ่งปะกันหากันคือเก่าให้เป็นคือเก่า อ้ายขอให้เจ้ากับคำสาลา คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาท
นานีที
อาจทำลายหลายล้านที่มี สิ่งดีๆที่เฮาร่วมก่อ ใจเย็นไว้ซา เอาคือบ่ร้องมื้อคืนคือหัดร้องนำแม่อยู่
เออ
ร้องม่วนคือหยังนี่ หัดร้องเร็วเร็ว
อะ
ใจเย็นไว้ซา เว้าหยังออกมารู้โตบ่น้อ เรื่องมื้อนี้อ้ายสิบ่ขุดต่อ แค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเรา อืม มันสิไปงัดอิหยังขึ้นอีกเนาะบัดนี้
งัดรถ
งัดรถ
งัดตาลี
เอาเอา เอา สิงัดเฮ็ดหยังอีกเนาะอีพ่อ
そこ。
เฮ้ย
うん。
อึด เฮ้ย เฮ้ย โอ้คนเอาเครื่องมือซื้อโยยน่ะ
強いさ。さんタンだもんだって。
อ๋อ สามตันยกได้สบายติ <laughs> โน่นนี่ โน่นนี่ต้องฮาร์ดไว้เด้โน่เฮ็ดคืออีพ่อได้บ่
No.
เอาเฮ็ดบ่ได้
だ、だって僕警察になるもん。
โอเคซาซื้อน่ะหรือกะ
あ。
อยากเป็นตำรวจบ่อยากเป็นคนซ่อมรถ
ん？何？
いや、待って。
うん。
これを入れてみないな。
うん。เก็บเอาไว้ก่อน
คำว่าลาก่อนเสื่องไว้สาก่อนอย่าด่วนอย่าฟ้า ปาดคือร้องดีแต่ว่าร้องให้แม่ฟังอีกเด้อเร็ว
No.
เอาผัวเก่าเร็วๆผัวเก่า ผัวเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีไผ อีพ่อร้องดีคือหยังในเพลงนี้
อื
โอ้มีผัวเก่าด้วยมี
ม ตัวเก่า
<laughs> ปาด
อุ้ย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย大丈夫か。お父さん忙しいんだよ。
อืม โอ้ย <laughs> โอ้ย แม่จะไปลง YouTube ด้วยดิ <laughs> มาเอียยำทางปากคือทางดากมันหนึ่งนี่
เออปาก
ปากสิยำคือคือดากยำ <laughs> อหย่างละนั้น
ลา
เครื่องเฮ็ดอหย่างนอนนั่น
わかんない。
อ๋อ แนวนอน แนวนอนอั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 นลอดตัวเข้าไปในท้องรถติ
あ。
ย่านแม่นอยู่วะ
だけどこれ平らになってるからチューンっていっちゃう。
เบรกอยู่มันมีเบรกบ่นี่
うん。
<laughs> ไหลเข้าไปเบรกบ่อยู่ได้ได
お父さん、これ止まれる？止まれる？
平らだから滑っちゃうと思う。
ちょっとあのスプレー持ってきて。電気がねえとダメかな。
อ๋อคือไปสีดสเปรย์อิหยัง
うわ。
เช็คดีบ่ล่ะอีพ่อรถน่ะ ช่วยตรวจตรวจสอบก่อนเด้อว่ามีอาบุไนได้ชบุ
ちょっと電気欲しいな。
わかった。僕が電気。
อันตรายบ่เป็นหยัง
うん。地震前なら大丈夫。
วาย
でも、これ高くてできねえや。
อย่ามันสโลปแหมมันน่ากลัว
お父さん、電気が見つからない。
あ、電気あるの？
嘘な。
อืมวิดีโอเริ่มยาวแล้วตัดวิดีโอจะข้าวกันค่อยต่อใหม่โน่นแน่บายบายก่อนแม่สิเฮ็ดวิดีโอเอาบายบายปิ๊ง
バイバイ。